แตกตื่นทั้งเมืองค่ะ เขมรอุดรมีชัย ขนของอพยพหนีวุ่น โวยได้ยินเสียงปืนถี่ยิบ ไทยส่งสัญญาณพร้อมรบขั้นสุดค่ะ หลังจากที่เมื่อเช้านี้นะคะ มีคลิปเปิดเผยออกมาว่า ชาวบ้านชายแดนในจังหวัดอุดรมีชัยของเขมร มีการขนของเตรียมอพยพแล้ว โดยอ้างว่าได้ยินเสียงระเบิด และเสียงปืนแถวปราสาทตาควายค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ชายแดนบริเวณปราสาทตาเมือนธม ตำบลตาเมียงค่ะ อำเภอพนมดงรัก ที่จังหวัดสุรินทร์ พบว่าสถานการณ์ยังคงตึงเครียด กำลังทหารทั้งสองฝ่ายยังคงเผชิญหน้ากันอย่างไรก็ดีค่ะ ตลอดทั้งวันยังไม่ปรากฏเหตุการณ์ยิงตอบโต้เพิ่มเติมจากที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ แหล่งข่าวรายงานถึงเหตุการณ์เมื่อวานค่ะว่ามีการยิงปืนเล็กจากฝั่งกัมพูชาเข้าใส่บริเวณใกล้ปราสาทตาเมือนธมเป็นการยั่วยุค่ะ แต่ครั้งนั้นทหารไทยไม่ได้ตอบโต้กลายเป็นแรงกดดันค่ะ ที่ทำให้ชาวบ้านบริเวณหมู่บ้านหนองคันนาและหมู่บ้านใกล้เคียงวิตกกังวลต่อสถานการณ์มากขึ้น ชาวบ้านที่อาศัยใกล้แนวชายแดนให้สัมภาษณ์ว่าขณะที่ทุกคนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดทางครอบครัวยุติการทำไร่ทำนาบางส่วนชั่วคราวค่ะ และเตรียมรับสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นการเฝ้าดูแลผู้สูงอายุไว้ในบ้าน พร้อมเรียกร้องให้หน่วยทหารจัดการเหตุการณ์อย่างเด็ดขาด เพื่อให้ความสงบนั้นคืนกลับมา นางสำรวยศรีหาดค่ะ จากหมู่บ้านโนนมะยาง กล่าวว่าชาวบ้านเห็นด้วยกับมาตรการของรัฐบาล ที่ระงับข้อตกลงบางรายกับกัมพูชา เพื่อเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการได้เต็มที่ พร้อมยอมรับว่าพร้อมอพยพหากสถานการณ์บานปลายค่ะ และหวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะปกป้องความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญ ขณะเดียวกันแหล่งข่าวในพื้นที่นะคะ แจ้งว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ มีรายงานพบว่าพบสิ่งผิดปกติบริเวณแนวเขตค่ะ เช่นทุ่นระเบิดหรือวัตถุต้องสงสัย แต่รายละเอียดยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบ และรอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา โดยกำลังแนวหน้าได้ถ่ายภาพส่งให้ต้นสังกัดเพื่อพิจารณาแนวปฏิบัติขั้นต่อไปค่ะ ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ เพื่อขอความชัดเจนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตรวจสอบวัตถุต้องสงสัย และมาตรการคุ้มครองพลเรือน แต่ยังไม่ได้รับคำตอบในเวลานี้ ทั้งนี้สถานการณ์ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ โดยประชาชนในพื้นที่หวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเร่งดำเนินการเพื่อคืนความสงบและความมั่นใจให้ชุมชน ซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งฝั่งไทยและฝั่งเขมร เรียกว่าตึงเครียดเอามากๆเลยล่ะค่ะ และเสี่ยงที่จะมีการปะทะรอบสอง ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวฝ่ายกัมพูชาค่ะ บริเวณใกล้ปราสาทตาควาย โดยทางเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ ทางรถไฟสายมรณะค่ะ ได้โพสต์ข้อความและคลิประบุว่าชาวกัมพูชาเริ่มขนของขึ้นรถ และอพยพจากพื้นที่แถวปราสาทตาควายในตอนนี้ โดยต้นทางระบุว่าหนีอีกแล้วครับพี่น้อง ปราสาทตาควายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เวลาประมาณ เก้านาฬิกา ได้เกิดระเบิดยิงปืนขึ้นที่ปราสาทตาควาย หลักฐานคลิปค่อนข้างชัดครับ ว่ามีการขนของและเริ่มอพยพในวันนี้ แต่เสียงปืนเสียงระเบิดที่อ้างไม่ทราบว่าอย่างไรนะครับ เพราะในคลิปไม่ได้ยินเสียงระเบิดหรือเสียงปืน รอดูต่อไปว่าเป็นอย่างไร ปลเช็คกับทางทหารไทย ยืนยันว่าไม่มีเสียงระเบิดหรือเสียงปืน อาจจะปั่นข่าวกันเองครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
វ៉ា ផ្អើលទៀតហើយ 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 ចៅចិត្ត។
อย่างไรก็ตามนะคะ นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล แสดงความเสียใจต่อเหตุทหารไทย ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ย้ำว่าเป็นความสูญเสียที่ไม่ควรเกิดขึ้นในแผ่นดินไทย โดยผลที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช.มีมติให้ระงับไปแถลงร่วมไทยกัมพูชา จนกว่าสถานการณ์ความเป็นปฏิปักษ์จะคลี่คลายค่ะ พร้อมทั้งสั่งเพิ่มมาตรการทางทหารอย่างเข้มงวด ให้กระทรวงกลาโหมพิทักษ์อธิปไตย และความปลอดภัยของประชาชนชายแดนค่ะ สั่งให้กระทรวงการต่างประเทศดำเนินการทางการทูตทักท้วงต่อทางการกัมพูชา รวมถึงสร้างความเข้าใจกับนานาประเทศ โดยเฉพาะประเทศผู้สังเกตการณ์ค่ะ และยังมีการสั่งเตรียมความพร้อมประชาชนชายแดน เจ็ด จังหวัด โดยให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยเร่งให้ความรู้และแนวทางปฏิบัติหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินค่ะ และให้กระทรวงศึกษาธิการและอวค่ะ จัดซักซ้อมรับรองสถานการณ์